มันมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ครูปอยจะมาแนะนำให้ทุกคนมีติดบ้านไว้นะคะเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจะได้เอามาใช้ได้ทันทีเลย ซึ่งสาเหตุต้นเหตุก็คือมาจากไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันกินวัสดุรองรังเข้าไป แล้ว คือมันก็จะย่อยไม่หมดอะค่ะ มันก็จะค้างอยู่ในกระเพาะพักอย่างเงี้ย ตัวอื่นอะเช้ามาตัวอื่นคือเขาย่อยหมดแล้วเหลือไอ้ตัวเนี้ยมันมีเศษติดอยู่ ซึ่งมันเป็นเศษขนาดเท่านี้เลยนี่ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยนี่ดู เยอะใหญ่ใหญ่เหมือนกัน คือมันจะเจอปัญหาพวกเวลาที่ เราใช้ขี้เลื่อยรองหรือว่าวัสดุอื่นๆอ่ะมันก็มีโอกาสที่นกอ่ะมันจะกินเข้าไปได้นะเพราะปากมันก็จะเริ่มใหญ่แล้ว ครูปอยก็เลยใช้เมื่อเช้าอ่ะใช้วิธีก็คือดันดันปิ้นปิ้นไอเศษอันเนี้ยเศษที่มันติดอยู่นะคะ ค่อยๆดันขึ้นมาถึงที่คอนี้ ค่อยๆดันแล้วเราจับปากอ้าปากนะคะ แล้วครูปอยอ่ะใช้ไอ้ครีมตัวไอ้ที่คีบตัวเนี้ยเนี่ยมันดีมากเลย ก็คือแล้วคือพอเราเห็นไอ้ตรงคอมันอะว่าเราดันมา ใกล้ๆปากแล้วเราจะเห็นว่าเศษอะ มันมาจุกอยู่ ตรงคอตรงนี้แล้วอะแล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยคีบออกได้เลย ซึ่งมันไม่เป็นอันตรายกับนกเลย แล้วก็มันแบบมันดีมากไอตัวเนี้ยมันคือที่คีบขี้มูกเด็กนะคะ สามารถ search ใน Shopee ได้เลยว่า ที่คีบขี้มูกเด็ก ข้อดีของมันก็คือมันเป็นพลาสติกแล้ว ปลายเนี่ยมันมีลักษณะมนๆแบบนี้ค่ะ มันไม่ทำให้ เกิด อาการเกิดแบบไปบาดคอนกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันแบบมันดี คือมันปลอดภัยกับนก มันสามารถคีบออกได้ง่ายไม่อันตรายกับนก ครูปอยเลยแนะนำ ให้มีอันนี้ติดบ้านไว้เลยเผื่อแบบใครเลี้ยงลูกนก ลูกนกอ่ะมันมีโอกาสเจออยู่แล้วทุกคนนะคะที่ จะกินวัสดุหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไป หรือบางทีอ่ะอะไรนะไอ้สายป้อนมันก็หลุด ลงท้องไป เราแบบสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะได้แบบลองปิ้นปิ้นดู แล้วก็เอาอันนี้คีบออกได้ เนาะลองซื้อติดบ้านไว้นะคะ ไม่กี่บาทเองถูกมาก